สวัสดีครับนี่ มานี้ไปดูบรรยากาศนะครับ บริษัทอาชิน
ฟังเสียงสาวๆหน่อยฟังเสียงหนุ่มๆมันชักหน้าเบื่อเอาสาวๆหน่อย
เชื่อ
อากาศร้อนไหมคะ
ร้อน
โอ้โห ไม่ร้อนด้วยสุดยอดจริงๆเลยพี่ๆแท็กซี่สุวรรณภูมินะคะ วันนี้นะบรรยากาศอบอุ่นนะ เรามีแท็กซี่ปันสุขมาแจกในวันที่
เดี๋ยวเราไม่รีบนะรอตรงนี้เคลียร์นี้แป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาส่งตรงนี้แหละ
12 ธันวาคม หมุนคลื่น FM
นะตอนนี้เราแค่ เขาเรียกเคลียร์คนก่อนเอาบัตรพี่น้องเราจะให้ความสนใจขนาดไหนแต่โครงการนี้เนี่ยพี่น้องแท็กซี่หลายคนที่เป็นแฟนคลับของ FM 90 ลูกทุ่งรักไทยเนี่ยทราบกันดีนะครับหลายคนก็มีการขับรถเข้ามาในที่แห่งนี้ด้วยนะแต่วันนี้เรามาบริการเฉพาะสมาชิกใหม่เท่านั้น สมาชิกเก่าไม่มีสิทธิ์นะครับเพื่อที่ว่ามาบอกประชาสัมพันธ์กันนั่นแหละเดี๋ยวบางทีพอถึงพอใกล้ๆเราไม่ได้ยินว่าเฮ้ยเขาจะมีการจับรางวัลแท็กซี่ปันสุขมันก็คือแท็กซี่มือสองผมไปดูแล้วนะครับเป็นปีจดทะเบียนน่าจะเป็นปี 20 หรือ 21 เดี๋ยวผมจะไปดูรถจริงอีกครั้งหนึ่งเป็นแท็กซี่สภาพเกรด A มูลค่า 500,000 บาทโดยที่ครั้งนี้ได้ความร่วมมือจากมีแคปิตอลพวกเราคงรู้จักกันดีเขาก็ช่วยคัดรถให้ผมเพราะว่าเฮ้ยอย่าย้อมแมวกันนะอะไรเงี้ยผมดูไม่เป็นนะเช่นเปิดฝาต้องดูอะไรนะไอ้ไฟอะไฟรถอะมันต้องมีอะไรรหัสอะรหัสของแท้ถ้ามันรถของปลอมไอ้ไฟมันจะเปลี่ยนไปถูกไหม ถ้าไปดูไอ้ตรงนี้มันต้องมีอะไรนะตัวหนังสืออะไรก็ไม่รู้ของเขาอะ
ไอ้นั้นไม่ซีเรียสซีเรียสเครื่องกับเกียร์
ใช่ที่พอเป็นรถเกรด
แพง
A เนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วก็คือสภาพรถต้องดีอยู่
เจอเกียร์มาเจอเกียร์ก็จบแล้ว
ครับแล้วก็โครงการนี้อย่างที่บอกเป็นความตั้งใจของพวกเรานะครับ FM 90 ลูกทุ่งรักไทยและไอชินก็ต้องการที่โอ้โหนี่มันยกไหนเนี่ยไหนขอดูหน่อยดินี่มันโอ้โหนี่ดูก่อนนี่เห็นไหมนี่แท็กซี่รักไทยตอนนั้นยังไม่ใช่แท็กซี่สโมสรนะเขาเรียกว่าแท็กซี่รักไทยเพราะเรามาจากคลื่นลูกทุ่งรักไทย อันนี้เลขที่1118
โอ้โห
โอ้
หวย
ที่
โห
ออกมา18
เก่า <laughs>
ใช่เมื่อก่อนยังมีกิจกรรมเขาเรียกอะไรนะแจกรางวัลมาอะไรนะพวงมาลัยทองคำเพราะเราขับหลังพวงมาลัยนะ
หวยออกไงออกไง
นะ เท่ากันนะเพราะว่ากิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับเราก็ จริงๆแล้วเนี่ยเราทำต่อเนื่องแต่ว่ามันมาหยุดช่วงโควิดเนาะมันต้องไปฟื้นฟูเพราะว่าพวกพี่ก็ลำบากผมที่ยิ่งสาหัสเลยไอ้ช่วงโควิดเนี่ยนะครับวงการโฆษณาบันเทิง
โควิดนะไม่สาหัสตอนนี้สนามบินสุวรรณภูมิมาสาหัสโควิด
เหรอยิ่งกว่าโควิดอีกเหรอ
ถามพี่ๆเขาสิ
อ่ะ มันก็ยังไงอะนะชีวิตมันก็ต้องสู้กันไป
ตอนนี้20 ชั่วโมงได้2 เที่ยว
เหรอแสดงว่าคนเข้ามาท่องเที่ยวน้อยลง
นี่ครับบรรยากาศบริษัทมา เรียกว่า
ชั่วโมงได้ไม่เกิน3 เที่ยววันหนึ่งเนี่ยต่ำสุด ได้ไม่เกิน1,500
พี่
เคยถามพวกพี่ๆน้องๆนะที่ขับอยู่บนถนนเนี่ยตอนที่จะทำโครงการนี้นะครับผมก็ถามว่าพี่ ถ้าผมจะหาแท็กซี่มือสองนะตอนนี้เราใช้ว่าแท็กซี่บรรสุขชื่อมันจะได้ดูเท่ๆหน่อย
เอา
นะครับ
ขาดอ่ะ
อะไร
เจ้าหน้าที่ที่ลำบากกว่าแท็กซี่
นะครับได้ถามพี่น้องแท็กซี่เวลาผมขึ้นแท็กซี่นะเพราะเวลาไปกลางคืนเผื่อเราไปเที่ยวสังสรรค์นะผมก็ขี้เกียจขับรถเดี๋ยวนี้ตำรวจมันเยอะนะครับก็ถามเขาว่าถ้าเกิดเรามีแท็กซี่มือสองมูลค่าสัก 500,000 บาทมาให้แจกกันแบบง่ายๆแบบเนี้ย
อะไรครับเนี่ย นี่อะไรครับเนี่ยดูนี่เนี่ยโอ้โหอาสาหมายเลขที่เท่าไหร่เนี่ย
เขาบอกเขาพูดผมขนลุกเลยเขาบอกว่าพี่
อาสาหมายเลข 13 ครับโอ้โห
ยุคนี้นะ
โอ้โหสุดยอดจริงๆเลยไปแล้ว
ถามว่าถ้าใครได้ 500,000 นี่มันโอ้โห มัน
โอ้โห
สำหรับเขาเขาบอกว่า
สวัสดีครับ
มันช่วยชีวิตเขาได้เยอะเลย
โอ้โหวันนี้ ไม่มีเตะตะกร้อเลยวันนี้
คันเดียวเองคันเดียวแค่นี้ก็ <laughs> อันนี้ไม่ต้องมาซื้อกินอาหารกินนู่นเอาฝามาไม่ต้องอันนี้แค่อย่างนี้แหละ นะครับขอให้คุณเป็นมีอาชีพแท็กซี่เท่านั้นพอ นะครับโครงการนี้ต้องขอบคุณผลิตภัณฑ์ไอชินนะครับที่เห็นความสำคัญตรงนี้นะครับไอชินก็เป็นผู้ผลิตนะครับอะไหล่ชั้นนำมากมายที่ใช้กับรถโตโยต้าที่พวกท่านใช้อยู่นี่แหละนะครับแล้วก็วันนี้ก็ยังมีสินค้าบางส่วนเล็กๆน้อยๆมาจำหน่ายในราคาพิเศษจริงๆเขาเองเนี่ยไม่ได้อยากจะขายอะไรเท่าไหร่หรอกนะครับเพราะว่าเขามีตัวแทนจำหน่ายอยู่ทั่วประเทศอยู่แล้วล่ะแต่วันนี้มาเพื่อมาประชาสัมพันธ์แล้วก็ถ้าเรากำลังจะต้องใช้อยู่ลองแวะเวียนไปดูน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์
บรรยากาศครับ
อะไรนะครับ เดี๋ยววันนี้ไอชินมีหัวเทียนมาไหมเขาบอกไอมีหัวเทียนไหมไม่มีนะ <laughs> วันนี้มีน้ำมันเครื่องเบนซินกึ่งสังเคราะห์นะครับ650 บาทเอง มีเบอร์อะไรเนี่ย 10W ถึง 30 มันคืออะไรเนี่ย นะครับแล้วก็มีน้ำมันเครื่องเบนซินสังเคราะห์แท้อันนี้ 1,100 บาทเบอร์ 5W-30 นะครับมีผ้าเบรกมารถโตโยต้าสำหรับอัลติสนะครับ900
โอ้นี่ครับบรรยากาศ เข้าคิว ร่วม
บาทสำหรับ Fortuner 1,100 บาท ไส้กรองน้ำมันเครื่อง80 บาท นะครับน้ำมันเกียร์โทรศัพท์เลยนะใครทำโทรศัพท์หายเดี๋ยวมาคุยกับผมหน่อย
ร่วมรักไทย
นะ ได้เสื้อทิ้งโทรศัพท์ที่มันจะคุ้มไหมเนี่ย <laughs> นะครับ มีอย่างนี้ด้วยนะ
ครับบรรยากาศ
ถ้าใครทำโทรศัพท์หายเดี๋ยวมาคุยกันก่อนนะผมคงไม่ได้บอกมาให้เลยเดี๋ยวผมคุยกันนิดหน่อย
แจกเสื้อฟรีครับ
นะครับ ฝากถือไว้ก่อนนะครับ โอเคนะวันนี้เดี๋ยวผมประชาสัมพันธ์คร่าวๆดีกว่าเดี๋ยวเปลี่ยนมือถัดไปนะครับเพราะแท็กซี่ที่นี่เนี่ยลักษณะจะเป็นการหมุนเวียนกันมาเป็นสมัยนู้นเนาะเพราะเราก็ไม่คิดว่า จำนวนจะขนาดนี่ เมื่อตอนนั้นนะครับทำให้กับผลิตภัณฑ์ยี่ห้อหนึ่ง
ไทยนะคะ วันนี้เรามารับสมัครสมาชิกแท็กซี่สโมสรนะคะ ให้ถึงที่เลยวันนี้มี
แท็กซี่สโมสร
พิเศษอะไรยังไงบ้างคะ
พี่ๆที่มาใหม่นะคะมาต่อแถวได้เลย
ค่ะ จ้ะ
วันนี้มาต่อแถวปุ๊บนะคุณกวางนะลงทะเบียนเสร็จปุ๊บ
ค่ะ
เราก็จะได้รับของขวัญของแจกที่ระลึกจากไอชินนะคะเท่านั้นยังไม่พอรับสติกเกอร์จากไอชินเพื่อไปติดที่ท้ายรถ
อ่าฮะ ติดตรงไหนเนี่ยกันชน
ติดตรงท้ายรถแท็กซี่เลยนะคะวันที่
หลัง อ่า
12 ธันวาคมวันที่
ค่ะ
12 ธันวาคมเรามีงานใหญ่นะคะ สนับสนุนโดยบริษัทไอชินนะคะ ก็จะมีแจกแท็กซี่ปันสุข1คัน
ค่ะ อ่าฮะ
แจกกันฟรีๆเลยนะคะ
ถูกต้องค่ะแต่วันนี้ใครที่มาลงทะเบียนอาจจะได้รับหนึ่งสิทธิ์
วันนี้มาลงทะเบียนรับ1สิทธิ์นะคะและที่สำคัญฝากกดฟัง
ค่ะ
FM 90.0 ลูกทุ่งรักไทยด้วย
ถูกต้องค่ะ
นอกจากมีเสียงดีเจเพราะๆเสียงเพลงเพราะๆแล้วเรายังมีการประชาสัมพันธ์กิจกรรมดีๆสำหรับพี่ๆแท็กซี่แบบนี้ต่อเนื่องเลย
ใช่เดือนนี้ก็มีแท็กซี่สโมสรด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะพี่ๆท่านไหนอยากไป นะคะก็ไม่เป็นไรถ้าสมมุติวันนี้นะคะเห็นทีมงานบอกว่าเสื้อมีจำนวนจำกัดนะวันนี้ก็เสื้อหมดแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ลงทะเบียนนะคะรับสิทธิ์กันเดี๋ยวเราไปรอลุ้นแท็กซี่วันที่
ค่ะ ค่ะ
12 ธันวากันดีกว่า
ค่ะ ก็วันนี้ลงทะเบียนเสร็จแล้วก็จะได้รับคูปองสีชมพูเล็กๆเนาะมาเล่นเกม
นะคะ
คือเสื้อหมดแท็กซี่มาไม่ใช่เสื้อหมดแล้วบอกเสื้อหมดแล้วหยุดทำงานพวกผมได้ไม่ต้องเข้าแถว
ลุ้นรับ
เข้าใจไหม
บริษัทไอชินเอเชียจำกัดนะคะเป็นผลิตภัณฑ์นะคะดีๆที่วันนี้ก็ยังมีผลิตภัณฑ์มาจำหน่ายในราคาโปรโมชั่นราคาพิเศษสำหรับพี่ๆแท็กซี่ทุกๆท่านด้วยค่ะ
มีน้ำมันเครื่องกลึ่ง
กึ่งสังเคราะห์ราคา650
ใช่
บาท
มีเบอร์ 10W-30 และ 10W-40
ค่ะ
แล้วก็ยังมีน้ำมันเครื่องเบนซินสังเคราะห์แท้ 1,100 บาทเบอร์ 5W-30 ค่ะ
ค่ะผ้าเบรกโตโยต้าอัลติสนะคะราคาเพียง900 บาทแล้วก็ผ้าเบรกโตโยต้าฟอร์จูเนอร์ราคาพิเศษ 1,100 บาทค่ะ
ค่ะมีไส้กรองน้ำมันเครื่องอีก80 บาทนะจ๊ะ
น้ำมันเกียร์ก็มีนะคะ ASW บวกราคา950 บาทและ CVT 1,100 บาทนะคะ
VT เมื่อซื้อสินค้าก็จะได้รับของเป็นม่านบังแดดฟรีๆอีกด้วยหนึ่งคู่นะคะ
ใช่เลยอ่ะฝากด้วยนะคะประชาสัมพันธ์กันเลยฟัง
ค่ะ
FM 90 นะฟัง FM 90.0 ลูกทุ่งรักไทยนะคะมีดนตรีให้ฟังเพราะๆเพลงลูกทุ่งให้ฟังเพราะๆเรายังมีกิจกรรมอีกมากมายเลยนะคะ
ค่ะ จ้ะ อ่าฮะใช่ค่ะใช่ค่ะ
มีกิจกรรมอีกมากมายทั้งกิจกรรมเนี่ยที่เราได้จัดขึ้นตลอดทั้งปีเนี่ยบอกเลยว่าคุ้มมากๆและที่สำคัญนะคะแท็กซี่สโมสร
ค่ะ ค่ะ
สามารถไปร่วมงานกับทาง FM 90.0 ได้
ค่ะ
เราจะจัดกันทุก 3 เดือน
ถูกต้องค่ะ
นะคะสำหรับกิจกรรมแท็กซี่สโมสรพี่ช้างบอกว่าโอ้โหไหนๆไปเจอกันแล้วไปกินข้าวร่วมกันนะคะไป
ค่ะ
meeting ร่วมกันเราจัดมินิคอนเสิร์ตให้สำหรับพี่ๆได้ไปสนุกสนานกันอีกด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ รอบนี้จะเป็นน้องบิวจิตรชริยานะคะสายมักม่วนสายม่วนนะคะต้องไปนะคะ
ใช่ค่ะเราไป meeting กันแล้วไปทานข้าวอร่อยๆกัน แล้วนะคะ มีคอนเสิร์ตให้ดูกันในกิจกรรมแท็กซี่สโมสรยังไม่พอ
ถูกต้อง
เรามีของแจกตลอดทั้งงานเลย
ใช่ค่ะแล้ว
สำหรับผู้สนับสนุนที่มาร่วมงานของเรา
ใช่ค่ะนอกจากนั้นยังมี ลุ้นเงินรางวัลด้วยนะภายในงานด้วย
มาปุ๊บลุ้นเงินรางวัลบางคนบอกว่าได้เงินรางวัลแล้วเนี่ยไม่ขับแท็กซี่แล้ววันนั้น
กลับบ้านกลับบ้านเลยกลับบ้าน
กลับบ้านเลยค่ะฝากด้วยค่ะ ใครจะเป็นผู้โชคดีในการได้รถแท็กซี่ปันสุขไปหนึ่งคัน
พี่ๆที่ได้สติกเกอร์ไปแล้วนะคะยังไม่ได้แปะนะคะเดี๋ยวให้พนักงานแปะได้เรียกน้องแปะได้เลยนะคะน้องๆก็จะเดินอยู่แถวๆนั้นนะคะเรียกได้เลย
นะคะคันไหนพี่ๆคันไหนที่ยังไม่ได้มาลงทะเบียนนะคะ ฝากประชาสัมพันธ์ฝากเรียกเพื่อนมาด้วยนะคะคุณอาจจะเป็นผู้โชคดีได้รับแท็กซี่ปันสุขจากไอชินในวันที่
จ้ะ
12 ธันวาคมนี้นะคะ ก็บอกเลยว่าเหมือนรถมือหนึ่งเลยรถสวยมาก
ใช่
ยังใหม่แกะกล่องเลยอะคือแบบว่าสภาพดีมากๆเลย
ค่ะ
พี่ช้างบอกว่าพี่ไปดูมาเองเลยนะคะรอบนี้ เราจัดกันทุกๆ 3 เดือนนะคะ พี่ช้างบอกว่า
จ้ะ
โอ้โห อยากจะแบบ meeting การรวมตัวกันนะคะ เป็นกิจกรรมดีสำหรับพี่ๆแท็กซี่ หมุน 10.0 เรามีแจกเงินรางวัลทุกครั้งเลยนะคะ
ค่ะ จ้ะ
สามารถหมุนฟังได้แล้วก็สามารถ ฟังแล้วก็จะได้รู้ว่าเราจัดงานที่ไหน
อ่าฮะ
มีกิจกรรม
เดือนนี้ก็มีเหมือนกันเดือนนี้ของมัน
วันนี้เรามีการลงทะเบียนนะคะสำหรับ
ค่ะ
FM 90.0